หนังเข้าแล้วนะครับ บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับ ยังไงอย่าลืมเข้ามาชมในโรงภาพยนตร์กันนะครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครับ อะไร อะไร สวัสดีครับสวัสดีครับนี่มา ครับ ไม่ใช่ มาหาก่อนครับผม ก็ดูหนังให้สนุกนะครับ
เดี๋ยวพี่บาสจะนั่งดูด้วย
พูดหน่อยสิพูดหน่อยสิ
พูดพูด